เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2558 ที่ผ่านมาครับ ในช่วงเวลากลางคืน นายชวนแสงสว่างและนางสำนักอินเจก สองสามีภรรยา ได้เดินทางไปช่วยงานศพที่วัดใกล้บ้าน แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ เมื่อที่บ้านเกิดไฟลุกไหม้ขึ้น ในขณะที่ข้างบ้านนั้น ก็มีเพียงแต่ผู้สูงวัยที่เดินเหินลำบาก ไม่สามารถที่จะส่งข่าวให้กับผู้อื่นได้รับทราบในทันที จึงทำให้เพลิงได้ลุกไหม้อย่างรวดเร็ว สร้างความเสียหายกับบ้านเรือนทั้งหลัง รวมทั้งทรัพย์สินเสียหายในบ้านจนหมดสิ้น สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับ รายการเจาะเรื่องผ่านเลนส์ครั้งนี้เราจะนำคุณผู้ชมร่วมเดินทางไปกับชาวคณะของท่านปลัดจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านปลัดมนัส อ่ำทอง ซึ่งเดินทางไปพบปะกับพี่น้องประชาชน เป็นกิจวัตรประจำอยู่แล้วของข้าราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ในการที่จะไปพบกับปัญหาความทุกข์ร้อนประชาชน และหาวิธีการในการช่วยเหลือเยียวยาให้พี่น้องประชาชน ที่สุดของเทคโนโลยีที่พัฒนาจากฝีมือของคนไทย มั่นคงแข็งแรงทุกขั้นตอนการผลิต มาตรฐานฝีมือแรงงาน รถตอกเสาเข็มชนิดตีนตะขาบ TPM เข้าตอกเสาเข็มได้ทุกสภาพพื้นที่ รวดเร็วทันใจ TPM มาตรฐานไทยสู่สากล บริษัทตรีปั้นจั่นโมบายจำกัด 081 986 4140 สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ไบโอคลีนสูตรซักผ้า ซักผ้าเลือกไบโอคลีน ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ขจัดคราบไขมัน คราบสกปรกได้ดี แช่น้ำค้างคืนไม่มีกลิ่นเหม็น ซักผ้าขาวและผ้าสีไม่ต้องปรับผ้านุ่ม ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ซักได้ทั้งซักมือและเครื่องซักผ้า ผลิตภัณฑ์ไบโอคลีนสูตรซักผ้าราคาประหยัด โทร 080 050 2772 ด้วยสายธารพลังน้ำใจของคนไทย ที่ได้ไหลรวมกัน เพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย ต้นแบบของการทอดผ้าป่าขยะ ก็สามารถนำมาใช้ในที่นี่ได้ วันนี้เป็นวันทอดผ้าป่าขยะ ที่นำเงินที่ได้จากการขายขยะ มาเป็นเงินต้นทุนในการสร้างบ้านให้กับผู้ประสบอัคคีภัย พร้อมทั้งยังได้มีพิธีการยกเสาเอก เพื่อเริ่มดำเนินการก่อสร้างบ้านหลังใหม่ ให้กับครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย
ครับโครงการนี้ที่เราเห็นเนี่ยคือการ สร้างบ้านให้กับคนจนนะครับแต่วันนี้เป็นการสร้างบ้านให้กับคนที่ถูกไฟไหม้ทั้งหลัง วิธีการช่วยเหลือของเราเนี่ย ที่นี่ก็คือเราจะให้ทุกภาคส่วนมาร่วมกัน นะครับที่สำคัญก็คือเราจะแก้ไขปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ไปกับการแก้ไขปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยของคนยากจน บ้านหลังที่เห็นข้างหลังเนี่ยเป็นบ้านที่ถูกไฟไหม้นะครับแล้วเราก็ เขาเดือดร้อนเราจำเป็นที่จะต้องเร่งรัดในการช่วยเหลือวิธีการก็คือเราจะให้พี่น้อง ตำบลข้างเคียงและก็ตำบลเนี้ยนะครับช่วยกัน หาขยะ ขยะนี่คือขยะที่อยู่ตามบ้านนะตามบ้านแล้วก็ตาม พื้นที่เนี่ยมาคัดแยกพอมาคัดแยกเสร็จแล้วก็เอาขยะจำนวนเนี้ยไปจำหน่าย เงินที่ได้จากการจำหน่ายขยะเนี่ยจะเป็นเงินต้นทุนที่จะช่วยการสร้างบ้านการสร้างบ้านให้กับคนจนหรือคนที่ประสบภัยเนี่ย จะสร้างโดยใช้แรงงานของคนในตำบล นะครับเป็นแรงงานหลักส่วนอุปกรณ์ต่างๆนอกจากเงินจากขยะแล้วเนี่ยก็จะได้จากวัสดุสิ่งของนะครับที่เรารับบริจาคจากภาคเอกชน อย่างเสาอย่างวงกบหน้าต่างเนี่ยบางที่เราขอวัดด้วยซ้ำไป อันนี้เป็นการแก้ไขของเราชาวอำเภอเดิมบางนางบวชนะครับโดยมีท่านนายอำเภอเป็นผู้นำแล้วก็มีท่านนายก มีท่านกำนันนะครับเป็นแรงสนับสนุนให้การสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับซึ่งหลังเนี่ยมันไม่ใช่เป็นหลังแรก เป็นหลังที่ 50-60 นะครับแต่ถ้าพูดว่าหลังที่เท่าไหร่ของจังหวัดเนี่ยน่าจะเป็นหลังที่200กว่านะครับเพราะนั้นตรงนี้เราก็อยากจะ เชิญชวนนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ย เชิญชวนว่าวิธีการ ดำเนินการของเราแบบนี้ ถ้าเราสามารถขยายออกไปนะครับคนจนซึ่งอยู่ในข่ายซึ่ง เหมือนเป็นคนตกสำรวจนะคนจนของคนที่ได้รับโครงการนี้เป็นคนที่ รับจ้างอดมื้อกินมื้อนะครับไม่มีกำลังที่จะไปอยู่บ้านเอื้ออาทรหรือบ้านมั่นคงที่ทางรัฐบาล ได้กำหนดโครงการขึ้นมาเพราะว่า บางวันเนี่ยเขา อาจจะไม่มีข้าวกินถ้าเขาไม่มีงานทำ นะครับเพราะนั้นผมว่าโครงการนี้น่าจะเป็นโครงการที่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้หลายๆอย่างนะครับซึ่งเป็นปัญหาของรัฐบาลในขณะนี้ เราวิธี ถ้าขอตามราชการเนี่ยมันต้องของงบประมาณ แต่ของเรานี่ไม่จำเป็นถ้าชาวบ้านมีความเห็นร่วมกันนะครับ ว่าจะช่วยเหลือคนจนเนี่ยเขาจะเสนอเราเลย เสนอเราโดยที่เขามีต้นทุนของเขาอยู่ก็คือขยะ มีต้นทุนในเรื่องของการบริจาคของคนในตำบลหมู่บ้านว่าเขามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเขามีขยะที่เขารวบรวมได้อย่างมากมายเนี่ย สามารถแปลงและเป็นเงิน ทีนี้เขาจะขอคือขอสนับสนุนบางส่วนได้ไหมขอไม้ได้ไหมขอวงกบประตูหน้าต่างได้ไหมภาคเอกชนในส่วนของราชการเนี่ยก็พยายามจะหาสิ่งเหล่านี้มาสนับสนุนมาเสริมให้ แล้วก็ เขาบอกกับเราเนี่ยเขาทำเลยเขาลงมือเลยในส่วนที่ยังขาดเนี่ยก็จะทยอยมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ คิดแล้วทำได้เลยไม่ต้องมีกระบวนการอะไรแต่กระบวนการที่จะต้องพิจารณาคือกระบวนการในการเลือกคนจนขึ้นมา เพราะว่าคนจนในตำบลในหมู่บ้านไม่ได้มีครอบครัวเดียว มีหลายครอบครัวแต่ครอบครัวไหนที่จะได้รับการช่วยเหลือเนี่ยจะต้องผ่านการประชาคมจะต้องผ่านการเห็นชอบของตำบลและก็หมู่บ้านขึ้นมา
อย่างกรณีนี้ถือว่าเป็นความเดือดร้อนกระทันหัน
ถูกครับหลังเนี่ยจริงๆยังไม่ได้อยู่ในเป้า
ครับ
แต่ว่ามีเป้าหมายของตำบลหมู่บ้านอยู่แต่หลังเนี่ยเป็นหลังซึ่งถูกไฟไหม้ แล้วก็ จำเป็นจะต้องให้การช่วยเหลือเร่งด่วน ทางตำบลก็เลยเสนอหลังนี้ขึ้นมานะครับ หลังนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทางราชการช่วยเหลือแต่เขาช่วยเหลือตัวเองขึ้นมาก่อนนะครับ เขาพร้อมที่จะทำพอเขาพร้อมที่เราจะทำเนี่ยเราทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นอบตไม่ว่าจะเป็นอำเภอเนี่ยก็ช่วยกันมาสนับสนุน ให้บ้านนี้สำเร็จก็คุยกับทางท่านกำนันเนี่ยไม่เกิน2 อาทิตย์ครับ เสร็จนะครับ บ้านมั่นคงแข็งแรง สวยไม่สวยนี่ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของคนในพื้นที่
เดี๋ยวช่างจะออกแบบ
ครับ
ท่านปลัดครับผมอยากจะขออนุญาตให้ท่านได้เชื่อมโยง ในกรณีนี้เราจะได้เห็นตัวอย่างก็คือว่ามีชาวบ้านได้รวบรวมนำเอาขยะที่สามารถนำมารีไซเคิลได้ใหม่เนี่ยมาเป็นต้นทุนในการที่จะไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ ตรงนี้มันสามารถเป็นต้นแบบในการที่จะทำให้ลดปัญหาสิ่งแวดล้อมในระดับชาติได้ยังไงท่านปลัดทอง
เอาอย่างนี้ ผมเป็นนายอำเภอที่เดิมบางเนี่ยผมเคยรณรงค์ขยะทั้งอำเภอเดิมบางทุกหลังคาเรือนทำความสะอาด ขยะมากองที่หน้าว่าการอำเภอเดิมบางนางบวชเนี่ยผมสามารถแยกและจำหน่ายเนี่ย 350,000ท่านลองคิดดูว่าขยะที่ขายได้ 350,000เนี่ยปริมาณจะมากมายขนาดไหนนะครับหลายร้อยตัน แล้วก็นอกจากเอามากองเนี่ยทำให้เขารู้นะครับว่าขยะแต่ละชิ้นเนี่ยมันมีคุณค่าต่างกัน บางอย่างมีราคามากบางอย่างมีราคาน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันขยายไปได้นะครับ ขยายไปได้ผมใช้คำว่าขยายไปได้เนี่ยผมว่าการแก้ไขปัญหาขยะเนี่ยถ้าประชาชนได้เกิดการเรียนรู้ได้เกิดการเอานำมาใช้ใหม่เนี่ยมันจะลดปัญหาของรัฐบาลที่จะไปสร้างในเรื่องของบ่อกำจัดหรือว่าลดปัญหาในเรื่องงบประมาณในสร้างของเตาเผา ถ้าประชาชนได้เรียนรู้แล้วก็กำจัดตั้งแต่ต้นมือก่อน
ที่สุดของเทคโนโลยีที่พัฒนาจากฝีมือของคนไทย มั่นคงแข็งแรงทุกขั้นตอนการผลิต มาตรฐานฝีมือแรงงาน รถตอกเสาเข็มชนิดตีนตะขาบ TPM เข้าตอกเสาเข็มได้ทุกสภาพพื้นที่ รวดเร็วทันใจ TPM มาตรฐานไทยสู่สากล บริษัทตรีปั้นจันโมบายจำกัด 081 986 4140 สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ไบโอคลีนสูตรซักผ้า ซักผ้าเลือกไบโอคลีน ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ขจัดคราบไขมันคราบสกปรกได้ดี แช่น้ำค้างคืนไม่มีกลิ่นเหม็น ซักผ้าขาวและผ้าสีไม่ต้องปรับผ้านุ่ม ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ซักได้ทั้งซักมือและเครื่องซักผ้า ผลิตภัณฑ์ไบโอคลีนสูตรซักผ้าราคาประหยัด โทร 080 050 2772 เริ่มต้นของการติดต่อให้ความช่วยเหลือนี่มาจากส่วนไหนก่อนครับ
ผู้ใหญ่บ้านนั่นก่อนจ้ะ
ผู้ใหญ่บ้านผู้ชาวบ้าน
กำนัน
อืม
พี่น้อง
เออ
มาช่วยกันครับ
อยากทราบความรู้สึกของพี่น้องในชุมชนที่เห็นความทุกข์ร้อนเรามาช่วยปลอบใจให้กำลังใจกันเยอะไหม
เยอะครับ
เยอะเลยนะ
ทับทุกหมู่บ้านเลยครับ
แทบทุกหมู่บ้านเลย
ครับหมู่บ้านเขาก็เรียอะไรยกันมา
เห็น
ทุกคนนะครับ
โอ้พร้อมใจกันช่วยเหลือเห็นใจกันน้ำใจขนาดนั้นนะ
ครับ ครับ
มีน้ำใจกันขนาดนั้น
ครับ
แล้วก็ในส่วน ระยะเวลาที่กว่าจะปรับตัวแล้วก็เกิดพลังใจที่ได้รับจากการให้กำลังใจจากเพื่อนบ้านเป็นไงบ้าง
ดีครับ
ดีเลย
ขอบใจมากเลย มันก็ชื่นใจครับ
มันก็ชื่นใจ
ครับ
ตอนที่เรามีความทุกข์กันนี่เนาะ
ครับ
แล้วก็มี
พี่น้องมาช่วยกันก็
พี่น้องมาช่วยกัน
ดีใจครับ ครับ
เอาละแล้วหลังจากที่ ผ่านพ้นไปแล้วที่ความคิดต่อไปก็คือว่าเราจะสร้างบ้านอย่างไรเนี่ย ได้คิดไหม
ก็มันไม่ได้คิดครับ
ไม่ได้คิดเลย
ครับไม่รู้จะสร้างยังไงต่อ
ไม่มีปัญญาจะทำยัง
ไม่รู้
ไม่มีปัญญาครับ
ไงได้แล้ว
เออ ก็ตอนนั้นก็เครียดเหมือนกันนะเนาะเครียดเลย
เครียดครับเพราะไม่มีตังค์เลยครับ
เพราะว่าหมดเลย
ตอนนั้น พอพี่น้องมาช่วยก็ พอปลื้มใจหน่อยครับ
ได้กำลังใจ
ได้กำลังใจครับ
ครับ
มันก็เนี่ย เขามาช่วยมาช่วยกันก็ดีใจไปเยอะครับ
อืมอืม
เห็น ไอ้พวกนายใหญ่ๆโตๆเขามาเราก็ยังปลื้มใจมาเยอะ
ในส่วนราชการเห็นความทุกข์ร้อนประชาชน
ครับ ครับ
ทนไม่ไหวก็ต้องลงมาช่วยเหลือกัน
ลงมาช่วยครับ
ช่วยเหลือกัน แล้วในด้านของการที่บอกว่าเราจะทำอย่างไรในการช่วยเหลือสร้างบ้านเนี่ยใครแนวคิดเบื้องต้นเนี่ยมาจากไหนผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านครับ
มาคุยยังไงก่อน
เขาก็มาคุยว่าเรื่องต้นเดี๋ยวเขาจะช่วยนู่นหาตามญาติพี่น้องเนี่ยเขาประกาศเสียง
อืม อืม
ตามสายแล้วก็เขาก็ไปเรียอะไรมาครับ
ครับ อ๋อนี่ประกาศเสียงตามสายแล้วก็ช่วยกันเลยนะ
ครับ
จ้าพนักงานตามสายเลยจ้า
ไปอย่างนั้นเลย
เขาก็มา
เขา
ปลื้มใจ
ช่วยกันหลายตังค์เลยตอนนั้น
ก็มาเอาข้าวของถ้วยชามหม้อไหหม้อไฟฟ้าตื้ออย่างเดียวทุกวันเนี่ยคงเหลือไม่เท่าไรนะของครัวนะของใช้ทุกอย่างนะมาให้หมดตุพงเสื้อผ้า
โอ
ก็เหลือ้ชุดเดียวที่ใส่ไปเองงานศพจ้า
ที่ใส่ไป อืมเอาไปวันนั้นเกิดเหตุตอนที่เราไปงานศพด้วย
ค่ะไปฟังพระสวดจ้า
งานศพครับไปช่วยญาติครับ
ไปช่วยญาติ
ครับ
กลับมาก็เกิดเหตุนะเนาะ
ครับ
หลังจากผู้ใหญ่บ้านวางแผนพูดคุยกันแล้วเนี่ยเกิดการทำกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือสร้างบ้านยังไงต่อ
เขาก็รวมตัวไปหาผู้ใหญ่คนใหญ่ๆโตเขานั่นนะติดต่อมาเรื่อยนะคงนำคงอำเภอนั่นมาหมดเลยจ้าประสานหมดเลยผู้ใหญ่ประสานหมดทุกหมู่ทุกนั่นเลย
อืม ครับครับ อ๋อ โอ้นี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากของราชการเนาะ
จ้า
เขาก็ไปเรียกอะไรนายใหญ่ๆนายใหญ่เขาก็มาหมดครับ
เออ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 
พวกปลัด
ท่านปลัด
ประวัติประเวศไอ้
อ่า
อำเภอไอ้ที่จังหวัดนะเขาก็มานะครับ
อ่าท่านปลัดจังหวัดท่านนายอำเภอ
ครับ มาครับ
มาพร้อมกันเลยนะ
ครับ
อืม
ชาวบ้านไปทางไหนไปเล่าเขาฟังเขาถามเจ้าของบ้านบอกใช่เขาเห็นโอใจให้ข้าวของให้เงินมาตอนนั้นตามไม่เคยรู้จักกูจี้เขาเลย
อืม โอ้นี่น้ำใจคนไทย
เนี่ยมาทุกวันเลย
เลอ
ข้าวของเงินที่มื่นต้องมื่นมาจนบ้านเลย ไม่เคยรู้จักใครเลย
อืม
ถ้าช้างเขาก็มาเขาไม่รู้จักเขาเลยเขาก็มา
โอ้แสดงว่ามาหลายที่เลยนะ
จ้าจ้า
ครับ
เห็นความ
เอาพวกป้า
ถ้าช้างนะครับ
ทุกข์ร้อน
คุณลงน้ำมาไปเจอที่ตกสทำเรื่องว่าไฟไหม้บ้านว่าเอกสารไหม้หมดต้องไปแจ้งตกสเนาะ
ครับ อืม
เขาก็โอ้โหเขาไม่รู้จักกูจี้แล้วก็ให้กับมือที่นั่นเลยเขาก็จะพาญาติพี่น้องเขามาอีกมายันบ้านเอาข้าวของมาให้เอาเงินมาให้อีก
อืม อืม
ครับ ก่อนอื่นนะต้องขอชื่นชมทางจังหวัด ว่าได้บูรณาการการทำงาน ทุกภาคส่วนไม่ว่าทั้งในด้านการจัดการเรื่องของ ที่อยู่อาศัยเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชน
ครับ
บูรณาการเข้ากับการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมด้านอื่นๆด้วยโดยเฉพาะยิ่งเรื่องขยะนะฮะเพราะฉะนั้นโมเดลตรงนี้น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีในการที่จะเชื่อมโยงว่าในเรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมนะสามารถดำเนินเข้าในชีวิตประจำวันได้ในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมของ ชุมชนของจังหวัดแต่ละจังหวัดได้นะครับเพราะฉะนั้น การนำขยะ มารวบรวมแล้วมาขายแล้วมาทำเป็นผ้าป่าขยะเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ ช่วยในการรักษาสิ่งแวดล้อมในการคัดแยกขยะในการกลับนำมาใช้ประโยชน์ ซึ่งจะมีผล ต่อการ จัดการขยะในภาพรวมนะฮะซึ่งทางจังหวัดก็ทำอยู่นะครับ
ครับ ท่านผอ.ครับอย่างที่ได้เห็นในด้านหลังเนี่ยเราจะได้เห็นว่าเป็นขวดพลาสติกแล้วก็ขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ได้เนี่ยอย่างมากมายมหาศาลอันนี้เฉพาะเป็นตำบลเล็กๆตำบลเล็กๆที่ไม่ได้อยู่ในตัวเมือง
ครับ ครับ ครับ
ภาพตรงนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงปริมาณขยะที่ถ้าหากว่ามองมุมกว้างในระดับชาติเนี่ยมันจะขนาดไหนท่านผอ.ครับ
ครับ โอ้ถ้าปริมาณขยะในระดับชาติเนี่ยในระดับประเทศแล้วนะมันรวบรวมกันแล้วเนี่ย จริงๆขยะทั่วประเทศประมาณ26 ล้านตัน
ครับ
ต่อปีนะฮะที่ทั่วประเทศทั้งหมดเลย
ต่อปี อืม
ซึ่งส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของในขยะทั้งหมดนะเพราะฉะนั้น
ครับ
การจัดการขยะที่ถูกต้องตามหลักการ นะฮะขั้นแรกที่สุดก็คือการคัดแยกขยะจากต้นทาง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคัดแยกขยะต้นทางแล้วเนี่ยขยะปริมาณขยะที่จะลงไปสู่กระบวนการในการกำจัดก็น้อยลงนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
วิธีการต่างๆนี่เราก็จะมีหลายๆวิธีที่จะส่งเสริมให้คนมีส่วนร่วมในการจัดการเรื่องขยะจากต้นทาง
ครับ
เช่นเรื่องของชุมชนนี่มีการเอานำเอาความเชื่อ ในเรื่องของศาสนาเข้ามาร่วม
ครับ
การจัดเรื่องผ้าป่าขยะ การจัดให้มีโรงเรียน ธนาคารขยะในโรงเรียนนะการจัดให้มีกิจกรรมต่างๆการขยะแลกนู่นแลกนี่แลกไข่แลกอะไรพวกนี้
อืม
ก็เป็นกิจกรรมอันหนึ่งที่สามารถจะ ทำให้เกิดการคัดแยกขยะได้เพราะฉะนั้นถ้าทุกชุมชนทั่วประเทศทำกิจกรรมพวกนี้นะฮะ
อืม ครับ
แน่นอนปริมาณขยะต้องลดลง
ครับ
นะฮะลดลงแน่นอน
ลักษณะแบบนี้จะเป็นการช่วยลดปริมาณขยะที่นำไปสู่ การฝังกลบอะไรต่าง
การนะฮะเพราะฉะนั้นการฝังกลบตอนนี้ก็ยังมีปัญหา
ๆอา
หาที่หาทางยังไม่ได้ที่ไม่
ครับ
นี่ราคาแพงที่
อืม
มีแล้วแต่ไม่สามารถจะเข้าไปดำเนินการจัดการได้อาจจะมีปัญหาเรื่องความร่วมมือของคนในท้องถิ่นหรืออะไรพวกนี้ มันทำให้ไม่สามารถจะขยายที่ในการทิ้งขยะตรงนี้ได้ นะ
ท่านผอ.ครับอยากจะรบกวนท่านผอ.ได้สะท้อนถึงปัญหาหนักๆตอนนี้
ฮะ
อย่างที่เราได้เห็นอยู่ ในขั้นตอนกระบวนการของการบริหารจัดการขยะทั่วประเทศเนี่ย เอาภาพใหญ่ๆมาให้พี่น้องประชาชนได้เห็นเลยว่ามันหนักหนาสาหัสแค่ไหนครับท่านผอ.ครับ
คือจริงๆแล้ว ปริมาณขยะจริงๆที่พูดแต่ตอนแรกมันมากมายมหาศาลจริงๆถ้าปล่อยให้มีการทิ้งโดยมีการคัดแยกโดยมีการจัดการตั้งแต่ต้นทางเนี่ย
อืม
มันจะกระทบต่อ ปัญหาอะไรมากมายเรื่องงบประมาณในการไปสร้างที่ทิ้งขยะ
อืม
งบประมาณในการที่จะมาจัดการเรื่องขยะเนี่ยรถขนรถเก็บรวบรวมไปทิ้งเนี่ยมันมากมายมหาศาล
ครับ
จากอบททั้งหมดในทั่วประเทศใน 7,000 กว่าอบทเนี่ยทุกคนทุกอบทมีหน้าที่ในการจัดการขยะในชุมชนหมดเพราะฉะนั้นถ้าทุกอบทไม่มีการจัดการในเบื้องต้นแล้วนะ
อืม
งบประมาณต่างๆที่จะลงไปในการดำเนินการจัดการขยะจากปลายทางตรงนี้
ครับ
มันก็จะมากมายมหาศาลซึ่งถ้าลดตรงนี้ลงไปแล้วเอางบประมาณนี้ไปทำอย่างอื่นได้เนี่ยอย่าง
ครับ
ทำสาธารณูปโภคต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยครับ
ท่านผอ.ครับอยากจะสื่อสารไปถึงพี่น้องที่อยู่ในครัวเรือนท่านผอ.ลองแนะนำสักนิดหนึ่งว่าวิธีการที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหาขยะล้นประเทศของเราเนี่ยเริ่มต้นจากในครัวเรือนยังไงได้บ้าง
คือตามหลักการนะฮะเรามีการส่งเสริมให้มีการจัดการเรื่องขยะ โดยใช้หลัก 3R Reduce Reuse Recycle นะฮะ โดยจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง
ครับ
นะฮะมีการคัดแยกขยะอันไหนที่ขายได้อันที่นำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยใช่ไหมฮะเช่นขวดพลาสติกขวดแก้วพวกโลหะต่างๆเนี่ยกระป๋องน้ำอัดลมเลยพวกนี้มันสามารถจะนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าแยกตรงนี้ส่วนออกมาส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วเนี่ยปริมาณขยะในภาพรวมก็จะลดลง นะฮะเพราะฉะนั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะประสบผลสำเร็จหรือไม่ หัวใจหลักคือต้องได้รับความร่วมมือจากประชาชน จากครัวเรือนต่างๆเนี่ยถ้าแยกออกมาแล้วลองทำดูนะฮะว่า ถ้าแยกขยะพวกนี้ออกมาแล้วขยะที่เหลือ มันจะน้อยลง แม้แต่เศษอาหารที่ในชุมชนเนี่ยเราเอาไปทำอย่างอื่นทำปุ๋ย ไปเลี้ยงสัตว์หรือไปทำปุ๋ยหมักที่ปุ๋ยน้ำที่เราทำกันอยู่ได้
ครับ
แล้วก็ขยะที่ขายได้ก็แยกเอาไปขาย สรุปแล้วขยะที่ทิ้งจริงๆมีน้อยมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าประชาชนทุกคนร่วมมือกันทำอย่างนั้นนะปริมาณขยะน้อยลงเนี่ยเราก็จะได้อะไรตอบแทนกลับมาให้กับชุมชนกับประเทศ มากยิ่งขึ้นครับ
นี่คือพลังของความสามัคคีของพี่น้องประชาชนและธารน้ำใจที่อยากจะเห็นปัญหาความทุกข์ร้อนของประชาชนนั้นได้ขจัดปัดเป่าแล้วก็แก้ไขปัญหากันได้ เป็นพลังน้ำใจที่น่าชื่นชมไปอย่างยิ่ง ตลอดจนการทุ่มเททำงานอย่างเสียสละของข้าราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทยและอีกหลายๆภาคส่วนภาคประชาชนภาคธุรกิจก็ได้ร่วมกันในการที่จะช่วยเหลือประชาชน เรื่องราวดีๆตรงนี้นำเสนอผ่านรายการเจาะเรื่องผ่านเลน วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าลากันไปก่อนสวัสดีครับ